คุณเคยเห็นคนที่มีทุกอย่างแต่สุดท้ายกลับไม่เหลืออะไรเลยหรือไม่ มหาเศรษฐีอาหรับคนนี้ทอดทิ้งภรรยาที่ป่วยหนักเพื่อไปใช้ชีวิตหรูหราเพียงลำพัง แต่ในวันที่เขาคิดว่าได้รับมรดกทั้งหมด กลับมีบางสิ่งที่ทำให้โลก เสียงฝีเท้ากระทบพื้นหินอ่อน ก้องกังวานไปทั่วคฤหาสน์ อับดุลราก้าวเข้ามา สูดลมหายใจลึก กลิ่นเครื่องหอมอ่อนๆปะปนกับฝุ่นเก่า ทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง ไฟระย้าคริสตัลส่องประกายเย็นเยียบ แต่บรรยากาศกลับว่างเปล่า ไร้เสียงต้อนรับจากใครสักคน เขาสั่งให้ทนายเปิดพินัยกรรม เอกสารถูกคลี่ออกอย่างช้าๆ เสียงกระดาษเสียดสีทำให้หัวใจเขาเต้นแรง ดวงตาสีเข้มกวาดมองรอบห้อง รูปถ่ายเก่าของเขากับภรรยาแขวนอยู่ที่เดิม รอยยิ้มของเธอยังคงอบอุ่น แม้ร่างจริงจะจากโลกนี้ไปแล้ว อับดุลราเบือนหน้า พยายามไม่สนใจความทรงจำเก่าๆ นายท่าน อันนี้คือเอกสารสำคัญ เสียงทนายเอ่ยเรียบๆ เขายื่นมือไปรับ นิ้วสัมผัสกระดาษเย็นเฉียบ ชื่อของภรรยาถูกเขียนไว้ตัวโต หัวใจเขากระตุกวูบ อะไรกัน เขาเปิดเอกสารนั้นออก สายตาไล่อ่านแต่ละบรรทัด มือเริ่มสั่น อากาศรอบตัวเหมือนหนักขึ้นทันที บรรดาคนรับใช้หลุบตาต่ำ ไร้เสียงกระซิบกระซาบใดๆ ความเงียบทำให้ความตึงเครียดยิ่งกดทับ ตัวหนังสือเรียงรายตรงหน้า ราวกับคมมีดกรีดลงบนหัวใจ มรดกทั้งหมดถูกโอนให้กับบุคคลอื่น เสียงของเขาแหบพร่า คอแห้งผากจนต้องกลืนน้ำลายลงคอ ทนายพยักหน้า สายตาเต็มไปด้วยความลำบากใจ อับดุลราจ้องเอกสารนิ่ง ราวกับไม่อาจเชื่อในสิ่งที่เห็น ภรรยาของเขาผู้หญิงที่เขาทอดทิ้ง ผู้หญิงที่เขาทิ้งให้นอนรอความตายตามลำพัง กลับเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของเขาในวันนี้ มือของอับดุลรากำแน่น ปลายนิ้วซีดเผือดจากแรงกด เสียงลมหายใจของเขาเริ่มหนักขึ้น สายตายังคงตรึงอยู่กับเอกสารตรงหน้า ไม่จริง นี่มันเรื่องบ้าอะไร เขาตวาดเสียงต่ำ แต่ทนายกลับนิ่งเงียบ มีเพียงแววตาสงบนิ่งที่สะท้อนถึงความจริงอันโหดร้าย ทั้งหมดนี้เป็นไปตามพินัยกรรมของคุณหญิง เสียงของทนายราบเรียบ แต่ในโสตประสาทของอับดุลรา มันดังก้องราวกับระฆังมรณะ เขาเงยหน้าขึ้นมองรอบตัว แม้ห้องจะกว้างขวางโอ่อ่า แต่กลับให้ความรู้สึกคับแคบ เหมือนมีบางอย่างบีบรัดรอบตัว ภาพของอดีตภรรยาแวบเข้ามาในหัว เธอในวันที่ยังสุขภาพแข็งแรง เธอในวันที่อ้อนวอนขอให้เขาอยู่เคียงข้าง และเธอ ในวันที่เขาหันหลังจากไป ทิ้งเธอไว้เพียงลำพังในโรงพยาบาลที่เย็นเฉียบ เสียงเครื่องช่วยหายใจยังดังก้องในหูของเขา อับดุลรากระพริบตาทีๆ พยายามสลัดภาพเหล่านั้นออกไป มือข้างหนึ่งกำเอกสารแน่นจนยับยุยี่ แล้วใครเป็นผู้รับมรดก เขากัดฟันถาม เสียงสั่นเครืออย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทนายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเลื่อนซองจดหมายอีกฉบับให้ เปิดดูสิครับ อับดุลราจ้องมองมันอย่างระแวดระวัง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงกระแทกในอก เขาค่อยๆดึงกระดาษออกจากซอง ดวงตาจับจ้องไปที่ตัวหนังสือบรรทัดแรก แล้วเลือดในกายก็เย็นเฉียบ ริมฝีปากแห้งผาก ราวกับถูกดูดกลืนพลังชีวิตออกไป มรดกทั้งหมดจะถูกโอนให้กับลูกชายของฉัน ลูกชายงั้นหรือ หัวใจของอับดุลรากระตุกวูบ มือสั่นเทาจนแทบถือกระดาษไว้ไม่อยู่ เขาไม่มีลูกหรืออย่างน้อยก็คิดว่าไม่มี ดวงตาพร่าเลือนชั่วขณะ ก่อนที่ทนายจะพูดประโยคต่อมา เขากำลังรอพบท่านอยู่ครับ อับดุลราเงยหน้าขึ้นทันที สายตาตวัดไปที่ประตู และเสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้น เงาร่างเลือนรางปรากฏขึ้นที่ธรณีประตู อับดุลรากลืนน้ำลาย ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงก้าวเดินที่ใกล้เข้ามา และเมื่อใบหน้านั้นปรากฏชัด หัวใจของเขาก็แทบหยุดเต้น อับดุลราเบิกตากว้าง ร่างของเด็กหนุ่มคนหนึ่งก้าวเข้ามาในห้อง เงาสะท้อนจากแชนเดเลียเหนือศีรษะ ทอดลงบนใบหน้าของเขา คิ้วเข้มดวงตาคมลึก เส้นผมดำขลับ เหมือนกับเขาไม่มีผิด เลือดในกายของอับดุลราเย็นเฉียบ หัวใจเต้นโครมครามราวกับจะทะลุออกจากอก ริมฝีปากแห้งผาก แต่เขากลับพูดอะไรไม่ออก เด็กหนุ่มจ้องมองเขานิ่ง ใบหน้าเรียบเฉยราวกับไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่มีแววดีใจที่ได้พบกัน ไม่มีแม้แต่ความเกลียดชัง มีเพียงความว่างเปล่าที่สะท้อนกลับมา คุณคือพ่อของฉัน เสียงของเด็กหนุ่มดังขึ้น ก้องสะท้อนไปทั่วห้อง อับดุลราหายใจติดขัด ริมฝีปากขยับเล็กน้อยแต่ไร้ซึ่งเสียงใดๆสมองของเขาหมุนคว้าง เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำกับตัวเอง ความคิดย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน วันสุดท้ายที่เขาเห็นภรรยาเป็นๆวันที่เขาทอดทิ้งเธอไว้บนเตียงผู้ป่วย น้ำตาคลอเต็มดวงตาของเธอ มืออันซีดเซียวจับแขนเขาไว้แน่น อย่าทิ้งฉันไป เสียงของเธอสั่นเครือ แต่เขากลับสะบัดมือออก ฉันไม่มีวันดูแลผู้หญิงที่กำลังจะตาย คำพูดของเขาในวันนั้น สะท้อนกลับมาเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ เขาทอดทิ้งเธอ โดยไม่รู้เลยว่าเธอ กำลังตั้งครรภ์ อับดุลรารู้สึกเหมือนพื้นห้องกำลังถล่มลงใต้ฝ่าเท้า สายตาของเด็กหนุ่มตรงหน้า เย็นชาและหนักแน่น ราวกับรอเวลานี้มานานแสนนาน แม่ของฉันฝากข้อความถึงคุณไว้ เด็กหนุ่มพูดเสียงเรียบ ก่อนจะล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า หยิบซองจดหมายเก่าๆออกมา ซองสีเหลืองหม่นขลิบริมด้วยคราบน้ำตา เขายื่นมันมาให้อับดุลรา มือของเขาสั่น แต่ก็รับมันมาอย่างช้าๆ ดวงตาจับจ้องไปที่ตัวอักษรจางๆด้านหน้า ถึงสามีที่รักของฉัน โลกทั้งใบพลันหมุนคว้าง เหมือนถูกดูดเข้าไปในหลุมลึก อับดุลราไม่กล้าเปิดมันออก อับดุลราจ้องซองจดหมาย ปลายนิ้วลากไปตามรอยขาดที่มุมกระดาษ มันเก่าและเปราะบาง เหมือนถูกกำแน่นด้วยมือที่เคยสั่นไหว มือของภรรยาเขาก่อนตาย หัวใจของเขาเต้นช้าลง หนักอึ้งเหมือนถูกกดด้วยก้อนหินมหึมา เขากลืนน้ำลายลงคอแห้งผาก ก่อนค่อยๆแกะซองออก กระดาษข้างในเบาโหวง เหมือนพกพาความเจ็บปวดที่ถูกซ่อนไว้ เขาคลี่มันออกช้าๆ ลมหายใจติดขัด ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกซีดจาง ลายมือของเธอยังสวยเหมือนเดิม แต่ทุกตัวอักษรเหมือนกรีดลงกลางใจเขา ถึงอับดุลราสามีของฉัน ฉันหวังว่าเธอจะยังจำฉันได้ จำวันที่เราสาบานว่าจะรักกันไปจนวันตาย ฉันเคยเชื่อแบบนั้น แต่เธอเป็นฝ่ายปล่อยมือฉัน และฉันก็เป็นฝ่ายจากไป อับดุลรากำจดหมายแน่น เสียงในหัวดังอื้ออึง ทุกคำราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณที่ตามหลอกหลอน เขาเงยหน้าขึ้น สายตาพบกับเด็กหนุ่มตรงหน้า ใบหน้าของเด็กคนนี้เหมือนเธอเหลือเกิน ริมฝีปากบางแววตาเศร้าสร้อย คล้ายกับเธอกำลังมองเขาผ่านดวงตาของลูกชาย เขาก้มลงอ่านต่อ เธอไม่เคยรู้เลยว่าในวันที่เธอเดินจากไป ฉันไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ฉันอุ้มลูกของเราอยู่ในท้อง ลูกของเธออับดุลรา เขาเติบโตขึ้นโดยไม่มีพ่อ เติบโตขึ้นพร้อมกับความว่างเปล่าในหัวใจ และวันนี้ฉันคืนทุกอย่างให้เธอ รวมถึงเขา ลูกชายที่เธอไม่เคยต้องการ อับดุลราหายใจไม่ออก เขารู้สึกเหมือนทั้งร่างถูกบีบคั้นจากข้างใน ดวงตาพร่ามัว โลกทั้งใบกำลังถล่มลงตรงหน้า มือของเขาสั่นหนัก แต่ยังไม่ทันที่เขาจะตอบสนอง เด็กหนุ่มก็พูดขึ้นอีกครั้ง แม่ของฉันทิ้งบางอย่างไว้ให้คุณ เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบกล่องเล็กๆออกมา มันเป็นกล่องไม้เก่าที่ถูกขัดจนเรียบ อับดุลราจ้องมองมันหัวใจเต้นระรัว เด็กหนุ่มค่อยๆเปิดกล่องออก และสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้โลกทั้งใบของอับดุลราแตกเป็นเสี่ยงๆภายในกล่องเล็กๆนั้น มีเพียงสิ่งเดียวที่นอนแน่นิ่งอยู่กลางกล่อง แหวนทองเก่าๆวงหนึ่ง อับดุลราจำมันได้ทันที มันคือแหวนแต่งงานของภรรยา แหวนที่เขาสวมให้เธอในวันแต่งงาน วันที่เธอมีรอยยิ้มอบอุ่นที่สุดในชีวิต และวันที่เขาเคยสาบานว่าจะรักเธอตลอดไป ลมหายใจของอับดุลราสะดุด เขาเอื้อมมือไปแตะมันเบาๆ ขณะที่ปลายนิ้วสัมผัสโลหะเย็นเฉียบ ภาพอดีตก็ไหลทะลักเข้ามา เสียงหัวเราะของเธอในวันแรก เสียงสะอื้นในวันที่เขาทอดทิ้ง และเสียงสุดท้าย เสียงกระซิบแผ่วเบาที่วิงวอนขอให้เขาอยู่ต่อ พ่อครับ เสียงของเด็กหนุ่มดึงเขากลับมาสู่ปัจจุบัน อับดุลราเงยหน้าขึ้น พบดวงตาคู่นั้นจ้องมองตรงมา นิ่งสงบและววร มันเป็นสายตาที่เขาเคยเห็นในดวงตาของภรรยา ในวันที่เธอจากไป มือของอับดุลรากำแน่นรอบขอบกล่อง เสียงหัวใจเต้นดังจนแทบจะได้ยินชัด ฉันขอโทษ เสียงของเขาสั่นพร่า ริมฝีปากแห้งผากจนพูดแทบไม่ออก เด็กหนุ่มยังคงเงียบ ไม่ได้แสดงท่าทีโกรธเกรี้ยว ไม่ได้แม้แต่จะต่อว่าเขา มีเพียงดวงตาคู่นั้น ที่มองลึกเข้าไปในตัวเขา ราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง อับดุลรารู้สึกเหมือนกำลังจมหายลงในหลุมมืด หัวใจหนักอึ้งจนแทบจะเต้นไม่ไหว มือที่กำแหวนแน่น เริ่มสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ และในที่สุด หยดน้ำตาแรกก็ไหลร่วงลงบนแหวนวงนั้น มันเป็นน้ำตาที่เขาไม่เคยหลั่งให้ภรรยา จนกระทั่งวันนี้ วันที่เขาเสียทุกอย่างไปแล้วจริงๆ อับดุลรานั่งนิ่ง แหวนแต่งงานของภรรยา ยังคงเย็นเฉียบในอุ้งมือของเขา น้ำตาหยดแล้วหยดเล่าไหลลงกระทบโลหะเก่าๆ ราวกับเป็นหยดน้ำค้างบนหลุมศพ เด็กหนุ่มยังคงจ้องมองเขา ไม่มีรอยยิ้มไม่มีความโกรธ มีเพียงแววตาที่ว่างเปล่า เหมือนกับคนที่รู้ว่าทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว ทำไม อับดุลราพึมพำเสียงสั่น ไม่รู้ว่าถามใคร ถามลูกชายของเขา หรือถามตัวเอง ทำไมทุกอย่างถึงกลับมาเล่นงานเขาในวันนี้ วันที่เขานึกว่าจะได้ทุกอย่างไปครอบครอง แต่กลับพบว่าตัวเองเหลือตัวเปล่า เขาสูญเสียภรรยา สูญเสียครอบครัวที่ไม่เคยรู้ว่ามี สูญเสียแม้กระทั่งเกียรติของตัวเอง ฉันรู้ว่าคุณคงไม่ได้อยากพบผม เด็กหนุ่มพูดขึ้นในที่สุด เสียงของเขาราบเรียบ ราวกับตัดสินใจมานานแล้วว่าจะพูดแบบนี้ และผมเองก็ไม่ได้อยากมาพบคุณเช่นกัน หัวใจของอับดุลรากระตุกวูบ คำพูดตรงไปตรงมา เย็นชาแต่ก็จริงที่สุด เขาไม่ใช่พ่อของเด็กคนนี้ เขาไม่มีสิทธิ์จะเป็น อับดุลรากำแหวนแน่นขึ้น กลืนน้ำลายลงคอที่แห้งผาก แต่ยังพูดอะไรไม่ออก แม่ฝากผมมาบอกบางอย่างกับคุณ เด็กหนุ่มพูดต่อ ก่อนจะหยิบกระดาษอีกแผ่นออกจากกระเป๋าเสื้อ อีกหนึ่งจดหมาย แต่ครั้งนี้เป็นจดหมายที่สั้นมาก มีเพียงหนึ่งบรรทัดเท่านั้น มือของอับดุลราสั่นหนัก แต่เขาก็รับกระดาษมา ดวงตากวาดอ่านข้อความนั้นช้าๆ และทันทีที่อ่านข้อความจบ ราวกับอากาศรอบตัวถูกสูบหายไปหมด คุณได้สิ่งที่ต้องการแล้วหรือยัง เป็นคำถามเพียงคำเดียว แต่เหมือนเข็มแหลมทิ่มแทงเข้ากลางหัวใจ อับดุลราหมดแรง จดหมายหลุดจากมือ ปลิวลงสู่พื้นอย่างไร้ค่า เขาหายใจติดขัด ภาพอดีตซ้อนทับเข้ามาอีกครั้ง เสียงร้องไห้ของภรรยา เสียงที่เขาเคยเมินเฉย เธอเคยขอร้องให้เขาอยู่ต่อ เคยขอเพียงความรัก แต่เขากลับเลือกทอดทิ้งเธอไป เพียงเพราะไม่อยากดูแลภรรยาที่ป่วยหนัก แล้วตอนนี้ล่ะ เขาได้สิ่งที่ต้องการแล้วหรือยัง เขามีเงินทองชื่อเสียง อำนาจ แต่ไม่มีครอบครัวไม่มีความรักไม่มีอะไรเลย เขาเหลือตัวเปล่า เด็กหนุ่มหันหลังกลับ ไม่พูดอะไรอีก ปล่อยให้อับดุลรานั่งอยู่ในความเงียบ พร้อมกับคำถามที่ยังคงดังก้องในหัวใจ คุณได้สิ่งที่ต้องการแล้วหรือยัง ห้องโถงใหญ่เงียบงัน เสียงฝีเท้าของเด็กหนุ่มค่อยๆห่างออกไป อับดุลรายังคงนั่งนิ่ง มือของเขายังกำแหวนแต่งงานไว้แน่น เหงื่อเย็นซึมออกทั่วแผ่นหลัง ดวงตาจ้องมองไปยังจดหมายที่ตกอยู่บนพื้น คุณได้สิ่งที่ต้องการแล้วหรือยัง เสียงคำถามนั้นยังคงดังก้อง แม้กระทั่งตอนนี้ หัวใจของเขารู้สึกหนักอึ้งราวกับถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เขาเคยคิดว่าเงินตราคือทุกสิ่งทุกอย่าง เขาทอดทิ้งภรรยาเพราะไม่อยากให้ชีวิตถูกฉุดรั้ง เขาปล่อยให้เธอตายเพียงลำพัง โดยไม่เคยรู้เลยว่าในวันนั้น เขาทอดทิ้งลูกของตัวเองไปด้วย อับดุลราลุกขึ้นช้าๆ ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เขาก้าวไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าเบื้องนอก เมฆสีเทาหม่นปกคลุมทั่วขอบฟ้า สายลมเย็นพัดเข้ามากระทบผิว แต่เขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกกลืนไปในความมืด เสียงอดีตก้องอยู่ในหัว เสียงหัวเราะของภรรยา เสียงสะอื้นของเธอ เสียงที่ร้องขอให้เขาอยู่ต่อ และเสียงของเธอที่เงียบหายไปตลอดกาล อับดุลราหลับตาลง นิ้วมือยังคงลูบไล้ไปตามวงแหวน แหวนที่เป็นสัญลักษณ์ของคำสาบานที่เขาทำลายลงกับมือ สายไปแล้วใช่ไหม เขาพึมพำกับตัวเอง ไม่มีใครตอบกลับ มีเพียงความเงียบที่กลืนกินเขาทั้งเป็น ปัง เสียงประตูห้องโถงปิดลงเบื้องหลัง เด็กหนุ่มจากไปแล้ว ทิ้งเขาไว้เพียงลำพัง กับอดีตที่ไม่มีวันแก้ไขได้อีกต่อไป อับดุลราได้ทุกอย่างที่เขาต้องการแล้ว แต่กลับไม่เหลืออะไรเลยในชีวิต เขาควรจะดีใจ ควรรู้สึกพอใจ แต่สิ่งเดียวที่เขารู้สึกได้ในตอนนี้คือ ความว่างเปล่า